ที่เดินทางเข้าสู่ด้านรายเพลงคอนเสิร์ตด้วยแล้วกัน
ครับผม
คงตรงนี้แล้วกันครับค่ำคืนนี้กับศิลปินของเราปูแดง
ครับผมวันนี้เขามากันในรูปแบบเต็มวงกันเลยทีเดียว
จอนนี่มิวสิกนะครับผม เต็มวงเลย
นะครับมาสนุกสนานกันนะ
สายหมอลำไม่ควรพลาดนะฮะสายเด้าสายย่อไม่ควรพลาด
อ่าฮะ โอ้โห
ครับคืนนี้จัดหนักจัดเต็มแน่นอน
ครับผม
นะครับเมื่อลอง sound check เมื่อกี้นี้โอ้โห
สนุกสุดมันกันเลยทีเดียว
สนุกสุดมันเลย นะฝากกันไว้แล้วกันแล้วเข้ามาแล้วให้กำลังใจศิลปินของเราได้นะฮะกูก็ไม่ได้กินเหล้าไม่เมาผมแดก
ครับผม
ลิ้นพันไปเลยเนี่ย มีลิ้นเดียวเดี๋ยวต่อเนื่องไปดีกว่า
ครับผมยังเพลงนี้เก่าๆจากเตยวีรยาบ้างแล้วกันนะครับแทนความรู้สึกสำหรับสุภาพสตรีสักเพลงแล้วกันนะ
นะฮะ
ต่อยไม่ร้ายผัวนะผู้ชายมาช่วยยังไง ยอมเป็นผู้หญิงไม่ต่ำนี้แต่ผัวเก่าไม่ดีนะหาไม่ต้องเจอ ถ้าได้ผัวดีก็อยากมีผัวเดียวไม่ใช่แค่เสียงนกร้ายไปเธอ มาตั้งเพที่เธอไม่เคยสบ รู้เป็นพันนี้ฉันคงไม่รู้ตัว คงไม่เอาทำทู ให้เปลืองตัวและเปลืองใจ ให้คนเขานินทา ว่าฉันมันรักมันรัก
มันก็มายากด้วยนะพี่นะ
หาว่าฉันเป็นคนหลายใจ
ว่าเศรษฐกิจอย่างนี้ก็เข้ายากกันอีกนะ
หาว่าฉันก็ใครหลายคน
เข้ายาก นี่ฝนตกอยู่เมื่อวาน
แล้วใครจะรู้ ว่าฉันพยายามที่สุด
พวก แม่ค้าก็เลิกไปเยอะแล้วพวกกันนะ
ที่
บอกว่าโอ้หน้าที่ก็แพง
จะฉุดรั้งความรักเอาไว้ให้นาน
ที่จริงน่าจะเต็มแล้วป่านนี้นะ
แต่แก้วที่มันรัก
แล้วเลิกเที่ยงคืนอีกนะ
ปากใจฉันจนแหลกลา เกินจะต้านทานต่อไปไม่ไหว เมื่อต่างคนต่างไปผู้ชายกับเมียใหม่ไม่มีใครว่าไม่ดี แต่พอเป็นผู้หญิงก็กลายเป็นมือสองมือสามมือสี่ ถูกด่าเป็นคนไม่ดี ว่าเป็นผัวไม่เลว ต่อยรอยผัวแล้วผู้ชายมาช่วยยังไง ยอมเป็น ผู้หญิงไม่ต้องดีแต่ผัวเก่าไม่ดีนะ ก็เจอ ถ้าได้ผัวดีอยากมีผัวเดียวไม่ใช่แค่เสี้ยวต้องใครไม่เหลือ มาแต่แพ้ที่เจอไม่เคยสมหวัง ก็แค่ผู้หญิงฉันเลือกผัวผิดฉันควรมีสิทธิ์จะเลือกผัวใหม่ หลายคนนะว่าใครนะผัวเก่ามันเลว
ร้องสะใจมากเหมือนชีวิตตัวเองเลย
นี่แหละเขาเรียกแล้วว่าคนร้อยผัว
อ๋อ มือกลองคิดเจ๊เอ๋
ต่อยร้อยผัวนะผู้ชายมาช่วย ยอมเป็นผู้หญิงไม่ต้องดีแต่ผัวเก่าไม่ดีแต่หาไม่ก็เจอ ถ้าได้ผัวดีอยากมีผัวเดียวไม่ใช่แค่เสี้ยวต้องร้อยไม่เธอ มาแต่แพ้ได้เจอไม่เคยต้อง ต่อยร้อยผัวนะผู้ชายมาช่วย ยอมเป็นผู้หญิงไม่ต้องดีแต่ผัวเก่าไม่ดีแต่หาไม่ก็เจอ ถ้าได้ผัวดีอยากมีผัวเดียวไม่ใช่แค่เสี้ยวต้องร้อยไม่เธอ มาแต่แพ้ได้เจอไม่เคยสมหวัง ก็แค่ผู้หญิงฉันเลือกผัวผิดฉันควรมีสิทธิ์เลือกผัวใหม่ หลายคนนะว่าใครนะผัวเก่ามันเลว หลายคนนะว่าใคร ถ้าผัวเก่ามันเลว
เรียกเพลงซิงเกิลเก่าๆแล้วกันนะครับจากเตยวีระยาแล้วกันนะครับร้อยผัวนะฮะก็สวัสดีทักทายสมาชิกใหม่ด้วยขยับไป